3คืออะไร
แสดงว่าวีพีเขาออกไปไม่อยากดูพี่ไง
อ๋อ วาย
ทำไม
เอาวีมาวีมา3 2 1
หายไปอีกแล้วเนี่ย
เงียบกริบ
ฮ่า จ้า จ้า
จ๋า วันได้ไหม นี่ก็เตะบอลทั้งวันไง
เออ
มีไหมมีไหม
เดี๋ยวมาไหม
แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งตาตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยอุ้ย4
เจอมั้ย ขอเจอมั้ย
ทุ่มกว่าแล้วเหรอ ไม่ง่วงกันเหรอครับ
ง่วงปะ
ง่วงไหมง่วงไหม ถามจริง ไม่พี่เนี่ยง่วงไหม ทาปาก ทาปาก
เออเขาบอกพรุ่งนี้มีเรียนม่วงแล้ว
พรุ่งนี้มีเรียน
ลงตี 3ก็มา
ลงตี 3พรุ่งนี้ไม่ต้องซ้อมกันแล้วมั้งลงตี 3เนี่ย
ไม่ง่วงไม่ง่วง
ขี้เกียจไปเรียนไม่ได้ไม่ได้ลุงไม่ได้ไม่ได้เราหน้าที่ครับหน้าที่เราต้องเรียนโอ้โหอะไรมาเนี่ยมิลู
เขียนไปเรียน พรุ่งนี้
มิลูลู
มาดิ
มิลูกัว อะไร ขอบคุณมากครับห้าตบมือโทรหาพี่ต้นพี่ต้นไม่รับครับพี่ต้นวันนี้น่าจะถ่ายงานแล้วเหนื่อยก็คงนอนไปแล้วครับ จีบพี่อ้อมได้ไงโอ้โหเรื่องมันยาวเลย บอกเลยถ้าถามว่าจีบพี่อ้อมได้ไงเรื่องโคตรยาวเลยอะ ยาวมาก โทรหาพี่เจโอ้ป่านนี้คงนอนกันแล้วครับ สีแดงนี่คือใครอะสีแดง
มอส
อ๋อ
คนดูแลห้องเรา
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับคุณมอสครับเนื้อฝากตัวด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะ
คงไม่ได้มากัน
พูด ถูกใจใครบ้างหรือว่าไม่ถูกใจบ้างก็ขออภัยนะครับเพราะว่าไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ
โทรหาเฮียรีซอร์ โทรหาเขาทำไมล่ะ
อยากอวยพรเนี่ยจะสอบแล้วนะครับก็ไหนน้องคนไหนเมื่อกี้ที่ให้อวยพรจะสอบนะครับก็ขอให้ทำได้นะครับไม่ใช่ได้ทำก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสมัยพี่เนี่ยพี่ได้ทำอย่างเดียวนะครับก็ทำไม่ได้ครับ
ทำข้อสอบอ่ะ
ขอบคุณนะปรบมือด้วย
อ้าว
<laughs> ใช่ไง
เอาขอบคุณนะครับสำหรับมิลูกุนะครับ5ตบมือครับผมขอบคุณนะครับ
เฮ้ยเบสเอาของแต่งหน้ามาดิเนี่ยรอคนกดวีแล้วจะแต่งหน้าแล้ว เร็ว
พี่เอ็มพูดเก่งมาก
พี่ชวนพูดอะไรมั่งดีคะ
ไม่ใช้คำว่าพูดเก่งได้ไหมของพี่อ่ะพูดมากได้ไหม
อยากเห็นอุ้มเต้น
เอออยากเห็นอุ้มเต้นอยากเห็นอุ้มเต้น
เป็นไงเป็นไง
พี่กบไปไหนพี่กบพูดมากฮ่าฮ่าฮ่า จริงเหรอ
ไม่พูดหาว่าเงียบนะ
เออพอไม่พูดก็เงียบคือมันไม่มีอะไรที่พอดีอ่ะคนเราอ่ะอนาวินทอล์กเดี๋ยวติดตามชมได้ครับทริปตอนที่เราไปกระบี่เนาะ
ใช่
ตอนที่เราไปใต้ทำอยู่ครับอนาวินทอล์กแต่ว่าตอนนี้รอ
ใช่ตัดต่อ
ทีมงานกำลังตัดต่อกันอยู่นะครับ ก็โอเคครับเป็นทริปน่าจะยาวอยู่อนาวินทอล์กที่ไป เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว
เดินจบม.รังสิต
ถ้าหลังจากนี้นะครับผอดินคือใครคือทีมงานครับทีมงานตากล้องนะครับ ใครที่อยากแนะนำอะไรเข้ามานะครับในรายการวินทอล์คเพราะว่าพี่มองว่ามันเป็นอะไรที่มันเดิมๆมีแค่ถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยให้แนะนำเข้าไปในเพจได้ว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพื่อแฟนบอลเรายินดีจะทำครับ ผมเป็นเกย์จบไหมมาอยู่ไหนชื่ออะไร inbox มาเลยอนาวินทอกไม่ครับไม่ทอกทอล์กครับ อุ้มเต้น เฮ้ยถ้าอะไรพี่ถอดเสื้อไม่ได้ครับถอดเสื้อเดี๋ยวโดนแบนนะ
อุ้มนะ
ถ้าพี่หลุดแบบพูดคำหยาบอะไรไปอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะบางทีแบบพี่ปากไว
นาวินเทอร์
นวินเถิกโหอันนี้หนักเลย หนักกว่าอีก เล่าเรื่องพี่อุ้มให้ฟังหน่อยเอาเรื่องอะไรล่ะ
โอ้ย
พี่อุ้มไม่มีเรื่องให้เผาอะครับ
นาวินหล่อนาวินน่ารักโอเค
เอาเรื่องพี่อุ้มพี่อุ้มกลัวผีไหม เอา พี่มีเรื่องจะเผาขอเผาพี่อุ้มเรื่องหนึ่งได้ป่ะ มีใครอยากฟังบ้างอ่ะยกมือพี่จะเผาพี่อุ้มละ เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เป็นกูไอ้ต้นอยู่ไอ้ต้นพี่เอ็มมาเป็นกูโดนทั้งนั้น
เอ เอาเรื่องความกลัวความอุ้ม เอาตั้งแต่อันนี้ไม่รู้ว่าต้นเคยเล่าไปหรือยังอะ เพราะว่าอุ้มเนี่ยนอนกับต้นใช่ป่ะ แบบประมาณว่านอนห้องเดียวกันอะไรเงี้ยแค่ต้นจะลุกไปเยี่ยวอะ แค่ต้นขยับออกจากเตียงปุ๊บ อุ้มสะดุ้งตื่นเราเล่าแล้ว YouTube เหรอถ้างั้นไม่เล่าแล้วซ้ำ
ไม่เอาลองดูเถอะ
เราไม่เล่าแล้วถ้างั้นเล่าเรื่องกลัวผีดีกว่ากลัวผีที่บ้านเนี่ย คือบ้านอุ้มเนี่ย เวลาก่อนจะเข้าบ้านใช่ไหม เขาจะปิดไฟหมดแล้วแบบ อุ้มเนี่ยจะไม่กล้าแบบเดินเข้ามาในบ้านก่อนมืดๆเพื่อมาเปิดไฟ นะ แค่เยื่อเอื้อมมือเข้ามาอุ้มยังไม่กล้าเพราะว่าอุ้มกลัวจะมีอะไรจับมือต้องให้พี่เบสเป็นคนเข้ามาเปิดก่อนดูดิเป็นสุภาพบุรุษไหม
เออเรื่องพี่เอ็มชักเรื่องพี่เอ็มชัก
เดี๋ยวมีคนถามที่ตอนอวยพรวันเกิดอวยพรวันเกิดให้อุ้มใช่ไหม อะไรอ่ะ เออมีใครจะถามป่ะเล่า พี่ชวนเกิดวันที่เท่าไหร่
30 กันยาครับ
30 กันยา
ต่อ
เล่า
ไอ้เรื่องชักพี่อ่ะ
เรื่องชักพี่เอ็มชักเหรอ
ชักอ่ะชัก
ให้พี่เล่าเองเหรอ พี่เล่าเองเหรอ
เออ
เอามึงเข้ามาในจอมึงเข้าไปอยู่ตรงกลางไอพี่เล่าให้ฟังพี่เล่าให้ฟัง
พี่อะไรเล่า
ก็มึงก็มาอยู่ตรงกลางไง อยากฟังที่บอกว่า ถ้าใครได้ติดตามไอจีพี่หรือพี่อุ้มอะไรเงี้ยเมื่อตอนวันเกิดที่พี่แท็กอวยพรอุ้มไปนะครับแล้วก็ ที่บอกว่า ถ้าวันนั้นไม่มีธีรทรก็ไม่มีอนาวินวันนี้อันนี้คือเรื่องจริง อุ้มคือผู้มีพระคุณของพี่นะครับใครพอรู้แล้วบ้างอะใครพอรู้แล้วบ้าง มีไหมไหนดูหน่อยดิไม่รู้อ่ะใครอยากรู้ จริงๆอุ้มคือพี่ต้องใช้คำว่าผู้มีพระคุณของพี่ ลมบ้าหมูก็พูดไปมันไม่ใช่พี่เอ็มชักอะไร ตอบดีๆ
เขาบอกว่าได้ยินว่ามีคนถ้ามีคนกด VP จะแต่งหน้าใช่ปะครับ
ใช่ใช่ใช่แต่งชัวร์ ถ้าเด้ง VIP เด้งปึ้งเนี่ยเครื่องสำอางมาตั้งตรงนี้เลย
นั่นไงมาแล้
ไหนโอ้
ว เลดี้เปียพี่เปียพี่เปีย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคือใครอ่ะ
พี่เปีย
คือใครนะขอบคุณชื่ออะไรนะ
เลดี้เปีย
Lady อีเปียนะครับเดี๋ยวเราทำตามสัญญานะครับเดี๋ยวขอเล่าเรื่องชักก่อนเพราะว่าหลายๆคนอาจจะ เล่าก่อนครับ คือว่าวันนั้นน่ะพี่ปวดท้องคือปวดท้องมากปวดแบบบีบจืดจืดจืดเลยอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ชวนกันไปกิน ข้าวที่ตลาดไหนไปกินลาบก็มีพี่อุ้มพี่เอกชัย นะครับก็แบบปวดมากไปถึงก็ พี่เอกก็คือพี่เอ็มเนี่ยไม่ไหวแล้วคือปวดมากก็เอกไปซื้อยาธาตุน้ำขาวมาให้กินแล้วตอนนั้นจำได้รถอุ้มเพิ่งออกใหม่ๆรถเบนซ์นะเพิ่งออกใหม่ๆป้ายแดงเลยเขาเห่อรถห่วงรถเขามาก พี่ก็ไปนั่งกินเสร็จมันปวดท้องปวดจนแบบกินยาแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น แล้วก็มี มันก็มีเกย์คนนึงคือแบบเราก็โทษนะครับคือแบบ บาปอ่ะมันบาปกรรมมีจริงอ่ะมันจะมีช่อง ของเก้าอี้กับโต๊ะช่องเล็กนิดเดียวแต่เขา คือคนนั้นเขาอ้วนมากอ่ะชะนีนางนั้นอ้วนมากบอกเลยว่าอ้วนพอเขาเดินเบียดตัวเข้าไปเราก็แบบประมาณว่าโหนั่งข้างนอกก็ได้มั้งยังแทรกตัวเข้าไปถ้าเขาฟังอยู่ขอโทษด้วยนะครับคือแบบอ้วนนี้ยังเข้าไปอีกเหรออะไรเงี้ยด้วยความปากหมาของเราไง พอนั่งไปสักแป๊บหนึ่งเราก็ปวดท้องปวดจนไม่ไหวอ่ะ เราก็บอกอุ้มว่าอุ้มเอากุญแจ อะไรอ่ะพี่เอ็มเต็มอ๋อ โทษที
เต็มกล้อง
ก็แบบก็ขอกุญแจรถอุ้มบอกว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่ไปนอนรอในรถอะไรเงี้ยพอจับกุญแจรถจากอุ้มมา พี่ก็วูบไปตอนไหนไม่รู้เลยคือกุญแจรถอุ้มก็หล่นดีไม่ลงท่อไปอะไรเงี้ยแล้วคือ